เหตุประท้วงที่อเมริกานะคะที่มีสัญญาณว่าจะลดความตึงเครียดลงได้บ้างในบางพื้นที่ค่ะโดยทางผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กนั้นเรียกร้องให้ตำรวจลดการกระทำที่รุนแรงนะคะในขณะที่ทางตำรวจหลายเมืองค่ะเริ่มมีการใช้วิธีการคุกเข่าและกอดผู้ประท้วงเพื่อช่วยบรรเทาความตึงเครียดจากการเผชิญหน้าค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งภาพนะคะที่กำลังถูกแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะหลังจากที่ทางผู้ประท้วงในเมืองเบรนท์วูดรัฐแคลิฟอร์เนียโห่ร้องด้วยความดีใจและปรบมือให้ตำรวจนะคะหลังจากที่ตำรวจนายหนึ่งเดินมานั่งคุกเข่าและสวมกอดผู้ประท้วงซึ่งการนั่งคุกเข่าถือเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการเหยียดสีผิวและการกระทำดังกล่าวยังช่วยสะท้อนให้เห็นว่าตำรวจในเมืองนี้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับผู้ประท้วงอีกด้วยค่ะ เช่นเดียวกับที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนนะคะที่ทางตำรวจพากันนั่งคุกเข่าต่อหน้ากลุ่มผู้ประท้วงที่ประจันหน้ากันอยู่ซึ่งการกระทำของตำรวจสร้างความยินดีให้กับทางผู้ประท้วงจนผู้ประท้วงบางคนถึงกับเดินเข้ามาจับมือสวมกอดและพากันปรบมือ ให้กับตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วยค่ะ
That could, in fact, exacerbate the COVID nineteen spread.
ขณะที่นายแอนดรูความโมผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กเรียกร้องให้ตำรวจ
We spent all this time closed down, locked.
ยุติการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุนะคะรวมถึงเลิกใช้วิธีการล็อกคอเพื่อควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
The violence
ซึ่งเป็น สาเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมาแล้วหลายครั้งค่ะ
in these protests obscures the righteousness of the message.
นอกจากนี้ยังได้ แสดงความกังวลในประเด็นการประชุมการชุมนุมประท้วงในช่วงหลายคืนที่
The people who
ผ่านมา
are exploiting the situation,
ที่อาจทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นรุนแรงขึ้นอีกค่ะ
the looting, that's not protesting. That's not